สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปชมนะคะ เกษตรแบบผสมผสานนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เดี๋ยว อ่าถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ เดินเข้ามานะคะก็จะพบเจอกับดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ประดับสวนนะคะ ก็จะมีดอกชบานะคะ แล้วก็จะมีดอกพุธค่ะ แล้วก็อ่ารอบๆนะคะ ก็จะเป็นสวนของแก้วมังกรนะคะ วันนี้ก็มากับคุณยายแล้วก็กับคุณแม่นะคะ อันนี้
ไก่ไข่
เดินเข้ามาก็จะพบกับไก่เนื้อนะคะ นี่เลี้ยงเอาเนื้อนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็จะมีอีก ฝั่งหนึ่งอันนี้จะเป็นไก่ไข่ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณยายจะพานำเที่ยวนะคะ เที่ยวสวน เนื้อที่ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ไร่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นส้มโอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการโตนกิ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นกระท้อนนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์ปุ๋ยฝ้ายนะคะกำลังดอกอยู่เลยค่ะ นี่ เดินเข้ามาก็จะเป็นอ่าบ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างนะคะ นี่ต้นมะม่วงค่ะ พันธุ์อะไรคะคุณยาย
หันเอ้ยเชียร์สวยกัน
<laughs> คุณยายก็ยังไม่รู้นะคะว่าพันธุ์อะไร นี่ผลดกมากเลยค่ะ ทุกคนดูสิ
นี่มันรวย
เนี่ย
ผมผม
โอ้โห
แค่นั้นเดิมเลย
เราเอ่อสวนของคุณน้านะคะ ก็จะได้นี่ค่ะ รับเมล็ดพันธุ์พระราชทานนะคะ จากสมเด็จ พระเทพนะคะ นี่ค่ะ
นี่
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสวนบวบค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำ ตัวนี้ก็จะเลี้ยงกระเฉดเอาไว้นะคะ กระเฉดน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำที่เราเลี้ยงหอยด้วยนะคะ เป็นพันธุ์หอยเชอรี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูไข่หอยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อ่าไข่หอยสีชมพูนะคะ เกาะอยู่ นี่ค่ะ จะเป็นไข่หอยนะคะ นี่ ก็จะเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าของสวนนะคะ คุณน้าค่ะ ก็จะมีต้นมะม่วงค่ะ นี่ค่ะ คุณน้ากำลัง ปลูกต้นค่ะ ต้นอะไรคะ
ภาษาไทยเรียกต้นอะไรไม่รู้นี่
<laughs>
นะ เราเราว่าหมด
ภาษาเขมรเดิมเท่าเดิมเลย
เรา เราไม่แม่งิ่ง
โอ้ละงี้
อ๋อผักติ้วค่ะ ต้นผักติ้วภาษาเขมรเรียกว่าละงิงนะคะ
ติ้วอ๋อ
นี่คุณน้าเป็นเจ้าของสวนเลยค่ะ
เด้อ
ก็จะปลูก
เหมือน
โอ้ดูกล้วยค่ะทุกคน กล้วยน้ำว้านะคะ
คมละ
ใหญ่มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็ถ้าถ้าน้ำน้ำแห้งถึงหน้าหน้าทำนาก็จะลง ต้นข้าวใช่ไหมคะ เป็นพันธุ์อะไรคะข้าว
แต่ปีนี้เราจะเลี้ยงปลาไป
อ๋อ ปีนี้คุณน้าจะเลี้ยงปลานะคะ จะไม่ปลูกข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำสำหรับการเลี้ยงปลาพอดีเลยค่ะ เมื่อก่อนก็จะ อ่า พอถึงหน้าทำนาก็จะลง หว่านเมล็ดข้าวนะคะ นี่กล้วย อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ เป็นปลอดสารพิษหมดเลยค่ะ คุณยายลองมาเด็ดกิน เนี่ยมันปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะกินให้ดู ทุกคนก็จะมีต้นสับปะรดด้วยค่ะ
เออ
โอ้
อ่ะ
อันนี้จัดไปนานมีบวช
ตรงนี้ก็จะปลูกต้นหอมนะคะ
ได้ไหม
ต้นหอม
เมานี่จัด นู่ก็ไอ้ไตรชิน
น้ำจะสวยมากเลยค่ะ เป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเจ้าของสวนนะคะ เจ้าของสวนเหมือนกันค่ะ ค่ะมานี่ นี่ อันนี้ก็จะปลูกหญ้าแฝกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเลยค่ะ แล้วก็จะมีอ่าโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ
นู่ปูอาดโอเคเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์ฉีดนะคะน้ำเมื่อกี้มีปลากระโดดนะคะ
อู้
ปลาใหญ่มากเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีปลานิลปลาตะเพียนนะคะ แล้วก็ปลาอยากบ่อธรรมชาตินะคะ ปลาช่อนปลาดุกก็มีค่ะ ก็จะเลี้ยงปลาไว้ด้วย ส่วนฝั่งนี้นะคะเราก็จะปลูกฟักทองนะคะ พื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฟักทองนะคะ ผลก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เราจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ ส่วนบ่อตรงนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยงหอยนะคะ เลี้ยงหอยเชอรี่ หอยโข่งนะคะ ในบ่อนี้เลย ระวังนะแม่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อยู่ข้างสระแบบนี้เลยค่ะ
นี่คือสะเดาถวายหรือหรือเปล่า
<laughs>
สะเดาหวานอ่ะ
สะเดาหวานนะคะ
<laughs>
นี่
สะเดาที่ไม่ค่อยขม
คือ พอพอดอกมันออกมาปุ๊บยอดขายมันดีเกินคาดเลยพอดีเขามาซื้อถึงสวนเลยนะคะ ดอกสะเดานี้เพราะว่ามันกินได้ทั้งปี
จ้ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะละกอค่ะมะละกอที่เราปลูกก็จะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ
อืม
ซึ่งส่วนมากเขาจะนิยมทานแบบสุกนะคะ ผลใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ผลใหญ่มาก มีหลายต้นเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกต้นมะม่วง ต้นชะอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังจะผลนะคะ ฝรั่ง กำลังผลแล้วค่ะ
กำลังออก
กำลังออกผลแล้ว ออกดอกออกผลแล้ว นี่ค่ะ
เอ่อ
มัดเอาไว้ ก็
ละปูดละปูด ซีจูโอ้ละปูดกิมจู
ฝรั่งกิมจูนะคะนี่ค่ะ
ไม่ใช่ซีจูนี่
ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้อ่ะล็อตนี้คือมันยังไม่ออกผลนะคะกำลังโตค่ะ
<laughs> อ่าเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดู ทางอื่นต่อนะคะ
อืม เต้าจะแค่น้อย
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะอ่ะหอยเชอรี่นะเป็นหอยที่เลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็โตไวด้วยค่ะ
ชอบซุ่มอยู่เจอ
อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะกำลังออกผลแล้วค่ะ ออกดอกออกผลแล้ว นี่ค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่เราเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วก็หอยจุ๊บนะคะ ก็กำลังมีไข่มันเลยค่ะ มันกำลังออกไข่เลยหอยเชอรี่ จะเลี้ยงในกระชังนะคะ
นายที่ดับดามแต่
บ่อนี้นะคะจะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะคะ ซึ่งหอยเชอรี่สีทองตอนนี้ราคาสูงมากเลยนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น
โอ้แน่มุกดามกายพรวงเลย
หอยเชอรี่พันธุ์ธรรมดาค่ะ
เทียบเนี่ยเลยกายพรวง
เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักนะคะจะปลูกอาแมงลักคะน้า แล้วก็อีกหลายๆผักเลย
ดามกายพรวงแบบ
ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปูนะคะทุกคน
อันนี้นี่นี่คือบ่อเลี้ยงปลาไหลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม
ฝั่งนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปูค่ะ
ทางนี้ก็สวนอะไรนั่นเนี่ย
ฝรั่งค่ะ
อืม
นี่ค่ะบ่อเลี้ยงปู
ไหน
ปูกำลัง
อืม
คุยดินอยู่เลยค่ะฝั่งนู้น
<laughs>
อันนี้จะเป็นต้นไม้หนานะคะ
ไม่ใช่น้อยโหน่งนี่
น้อยหน่งแล้วแม่
ไม่รู้ <laughs> ไปไปทางนู้น
<laughs> จะมาทางนี้ก่อนเลยค่ะ โอ้ ตรงนี้ไข่หอยเยอะมากเลยค่ะ
น้อย น้อยนาภาพยนตร์
เท้าพาทัวร์หน่อย <laughs> อันนี้เป็นมะเขือนะคะ
โอ้ ดูหอยก่อน
เห็นไหมไข่เยอะมาก
เนี่ย ทำไมมันมีไข่เยอะเยอะแยะแท้โอ้
โอ้มึกไข่
โอ้
โอ้ปวง กรุบเมฆเลย
อ่ะ
เป็นเมน้องเยอะจ้า
ไป
มาทางนี้ค่ะ
ดู เนี่ยกระเปะกระเปือนใจสิเนี่ย
มะขามเทศก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวบ
พื้นที่ พื้นที่สี่ไร่ก็ใหญ่เนาะ
สีไรใหญ่ค่ะใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นมะยงชิดนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ผลนะคะ หนึ่งต้นนี้ทำรายได้ให้หลักพันเลยนะคะ นี่หนึ่งต้นนี้กินไม่ทันเลยเพราะว่ายอดสั่งจองอ่ะเขาจองจองจองก่อนที่แบบมันจะมีดอกนะคะต้นนี้ <laughs> ต้นนี้แค่ต้นเดียว อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ
เขาเรียกมะม่วงอะไรนี่
ไม่รู้อ่ะ
โอ้มะม่วงเขียวใหญ่หรืออะไรนี่แหละอืม
เขียนแล้ว มะนาว
โอ้ เขาเรียกอะไรนะดอกขจรหรือดอกสลิดใช่ไหม
ดอกสลิด
ปากกาสลิด ภาษาเขมรเองเฮาปากกาสลิด
สวนก็จะอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านหน่อยนะคะ ประมาณสามกิโล
ประมาณนั้นแหละ
สวนนี้ ก็จะมี
อืม
บ้านกระท่อมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นเสาวรสนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ค่ะ
มาดูเพื่อเป็นแนวทาง โอ้
ทุกคนนี่คือ
นี่ค่ะ
มะพร้าวนะคะแต่ว่าสีมันแปลกๆอ่ะ
เขาเรียกมะพร้าวอะไรนี่กี่เฮากี่เฮาโด้งสุดเลยเนี่ยภาษาภาษาเขมร
ใครรู้ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะคะเขาเรียกว่ามะพร้าวอะไร
ภาษาเขมรกี่เฮาโอ้ยโดงโดงพลึง
นี่ค่ะละมุดค่ะ
ไหน
ละมุดนี้กินทั้งปีเลยนะ
โอ้ว้าว
ใครใครต้องการพันธุ์นะคะนี่ค่ะกำลังโตนกิ่งอยู่นะคะ
อืมสั่งได้นะคะ
สั่งได้ค่ะ แล้วก็จะมีสวนแก้วมังกร แก้วมังกรก็จะเป็นแก้วมังกรที่แบบข้างในเป็นลูกอ่าสีแดง
อันนี้คืออะไรมะเฟือง
มะเฟืองค่ะ
อู้
ต้นมีต้นเดียว
สวยงาม แก้วมังกร เขาทำได้ดีมากเลยค่ะ
กระท้อนผลแล้วค่ะกระท้อนต้นนี้ เริ่มมีผลแล้วค่ะ อันนี้พันธุ์ปุ๋ยฝ้ายไหมแม่
เริ่มมีลูกลูก เออ ปุยฝ้ายนั่นแหละ หรือพันธุ์อะไรไม่รู้
ดูกล้วยนี้สิคะ คืออันนี้มีแค่นี้แหละค่ะ อันนี้น่าจะให้ฟรี นี่อันนี้อันนี้ก็เป็นลูกเฟดนะคะ เขาบอกว่าถ้าใครกินกล้วยเฟดจะได้ลูกเฟดนะคะ
จื้อ
<laughs>
<laughs>
ดอกชบา นี่ค่ะ ดอกของพี่เงาะนะคะ
โอ้เนี่ย ไปสัมภาษณ์ครูอาร์ตหน่อยอะว่าทำอะไร เอาย่าม
วันนี้นะคะก็พาทุกคนนะคะเดินดูสวนผสมผสานของคุณน้านะคะ พื้นที่สี่ไร่นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาอัดคลิปดูอีกหลายๆ มุมหลายๆที่ที่เรายังไม่พาไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอปิดคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะแอนนา นี่มอปีซูนปูอาร์ต